สวัสดีนักเรียนต่อไปเป็นแคลคูลัสตอนที่ ยี่สิบห้า นะ ก็ จำเป็นต้อง เรียนต่อนะ เพราะว่าเนื้อหามันเยอะมาก ต้องเรียนเพิ่มเติม ไม่งั้นเราอาจจะเรียนไม่ทัน <laughs> ก็ให้นักเรียนเปิดเอกสารแคลคูลัส ต่อจากคราวที่แล้วนะ <coughs> คราวที่แล้ว ถึงหน้าที่ แปดสิบสี่ นะ หน้า แปดสิบสี่ ต่อไปนักเรียนก็เปิดไปในหน้าที่ อืม เอ่อ แปดสิบห้า หน้าที่ แปดสิบห้า นะ <coughs> หน้าที่ แปดสิบห้า ก็ ดู ข้อที่ ยี่สิบ นะ ข้อที่ ยี่สิบ หน้า แปดสิบห้า ครูทำให้ดูบางข้อนะ แล้วก็ข้อที่ ยี่สิบ ทีนี้ ขอทบทวนอันนี้หน่อย เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องจดไว้นะ ทบทวนเส้นตรง ตรงการเส้นตรงถ้าหากว่า y mx บวก c m คือความชัน ถ้า m มากกว่าศูนย์ เส้นกราฟเส้นตรงเนี่ยมันก็จะเบ้ไปทางขวา คือเอียงไปทางขวา แต่ว่าถ้า y ไม่บวก c กราฟเส้นตรงนี้ก็จะเบ้มาทางซ้าย เส้นตรงขนานกัน ความชัน เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง เท่ากัน ถ้าเส้นตรงตั้งเส้นตรงตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อ ผลคูณของความชันเท่ากับลบหนึ่ง เอ็ม หนึ่ง คูณ เอ็ม สอง เท่ากับลบหนึ่งใช่ไหม อันที่สาม ถ้าเรามีเส้นตรงเส้นหนึ่งมีความชันเท่ากับ m แล้วผ่านจุด จุดเอ่อมีจุดสองจุด จุด x x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง ความชันก็คือ m เท่ากับ y สองลบ y หนึ่งส่วน x สองลบ x หนึ่ง y ลบ y ส่วน x ลบ x เนาะ อันที่สี่ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งมีความชันเท่ากับ m จุดที่ผ่านคือจุด x หนึ่ง y หนึ่งเป็นจุดจุดที่กำหนดมาจุดจุดหนึ่งนะเพราะฉะนั้นความความชันจะได้ m เท่ากับ y ลบ y หนึ่งส่วน x ลบ x หนึ่งเพราะนั้นเราคูณไขว้ขึ้นไปใช่ไหม คูณไปเข้าไปฝั่งนี้จะได้เป็น y ลบ y หนึ่งเท่ากับ m คูณด้วย x ส่วน x หนึ่งเป็นสมการ เส้นตรงที่สัมผัสอะไรพวกเนี้ยสมการเส้นตรงที่ ความชันเท่ากับ m และผ่านจุด x หนึ่ง y หนึ่ง เพราะฉะนั้นสมการเส้นตรงเราจะถ้ารู้ความชัน m แล้วก็รู้จุด x หนึ่ง y หนึ่งเนี่ยเราก็สามารถจะหาสมการเส้นตรงนี้ได้ ใช้เยอะมากเลยตรงนี้นะ อันนี้สำคัญนักเรียนใช้ความรู้ทั้ง สี่ห้า ข้อเนี่ย ในการแก้ปัญหา ถ้าเราไม่เข้าใจเราจะแก้ปัญหาไม่ได้ ต่อไป เอ่อครูทำข้อที่ เอ่อยากหน่อยเนาะก็ไม่ยากนะกับข้อยี่สิบ เป็นตัวอย่าง จงหาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y เท่ากับสามลบ สอง x ลบ x กำลังสองสังเกตสังเกตดูตัวนี้ y เท่ากับ ลบ x กำลังสองใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เป็นลบ สอง x ตัวนี้ก็เป็นบวกสามถ้าเราดูสัมประสิทธิ์ของตัวนี้ สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองเนี่ยเป็นลบหนึ่งแสดงว่ากราฟนี่เป็นกราฟพาราโบลาแบบประเภทคว่ำเพศคว่ำกราฟพาราโบลาคว่ำถ้าเราวาดรูปก็จะรูปประมาณนี้นะวาดรูปคร่าวๆเนาะ เอ่อซึ่งจุด x เท่ากับลบสาม นะจงหาความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง ที่จุดซึ่ง x เท่ากับลบสามอ่ะจุดนี้นะ x เป็นลบสามวาดรูปสมมุติขึ้นมา และ หาสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งสัมผัสเส้นโค้งสมการหาสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้ง ให้หาความชัน เส้นสัมผัสเส้นโค้งนะแล้วก็หาสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งเส้นนั้นด้วยที่จุด x เท่ากับลบสามก็คือ มีเส้นนี้เป็นเส้นสัมผัสเส้นตรงอันนี้ต้องวาดรูปสมมุติให้นักเรียนดูนะ สัมผัสที่จุดนี้ให้หาสมการนี้ด้วย สมการนี้ว่าเป็นยังไงนะ อ่ะกราฟเป็นกราฟคว่ำ เพราะว่า เอ่อสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองเป็นลบถ้าสัมประสิทธิ์ x กำลังสองเป็นบวกกราฟก็จะเป็นกราฟพาราโบลาหงายอันนี้เป็นพาราโบลา พาราโบลาคว่ำ นะ เอ่อ y เท่ากับสามลบ สอง x ลบ x กำลังสองนี้วาดรูปคร่าวๆให้นักเรียนดูเพื่อจะได้เข้าใจ อ่ะ y เท่ากับเท่านี้ y คือ fx ใช่ไหมให้ y เท่ากับ fx เท่ากับ สามลบ สอง x ลบ x กำลังสองเพราะนั้นหาอนุพันธ์ หาอนุพันธ์ที่ที่จุด x เท่ากับลบสามก็ f pi x ก่อน ดิฟหนึ่งครั้งดิฟ c สาม by dx เท่ากับศูนย์ ดิฟลบ สอง x ก็ได้ลบสอง dx เท่ากับหนึ่งลบ ดิฟ x กำลังสองก็ได้เป็น สอง x กำลังสองลบหนึ่งเห็นไหม ก็คือเท่ากับลบสองลบด้วย สอง x f pi x เนาะ ทีนี้ ก็บอกว่าเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่จุด x เท่ากับลบสามเราก็ต้องหาความชันที่จุด x เท่ากับ f pi ลบสามมา f pi ลบสามเป็นความชันเป็นเท่าไหร่ x เท่ากับลบสามเนาะ f pi ลบสามแทนเข้าไปในนี้ก็เท่ากับลบสอง ลบสองคูณด้วยลบสามก็ได้เท่ากับลบสองลบคูณลบเป็นบวก ตกลงหกลบสองก็เหลือเท่ากับสี่ตกลงจะได้ว่า m คือเท่ากับความชัน ความชันของเส้นสัมผัสเส้นโค้ง ที่จุดเส้นโค้งเนี่ยที่จุด x เท่ากับลบสามเพราะนั้นก็ตอบ ความชัน ของเส้นสัมผัส โค้งเส้นโค้ง m เท่ากับสี่ความชันเท่ากับสี่เป็นคำตอบ อันหนึ่งแล้วเนาะ ก็อันหนึ่งแล้วได้อันแล้ว ต่อไปให้หาสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งหาสมการอีกเส้นหนึ่ง ให้หาสมการอีกเส้นหนึ่ง เราก็ดูสิความชันเรารู้แล้วเส้นตรงเส้นนี้ความชันเท่ากับสี่ เราจะหาสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งเส้นนี้แต่ว่าจุดเนี่ย เรายังรู้ไม่ครบใช่ไหมจุด x หนึ่ง y หนึ่งตรงเนี้ยจุดเนี้ย แต่ x เท่ากับลบสามแต่ y เท่าไหร่ไม่รู้เพราะนั้นเนี่ยต้องหา y ก่อน ก็บอกถ้าจุด x เท่ากับลบสาม y เท่าไหร่ก็หามาสามลบด้วย สอง x ลบ x กำลังสองเท่ากับสามลบด้วยสองคูณด้วยลบสาม ลบสามแทงเข้าไปลบด้วยลบสามยกกำลังสอง เท่ากับสามลบคูณลบเป็นบวก ลบลบสามกำลังสองเป็นเก้า ก็เท่าไหร่ล่ะก็ศูนย์นะ ศูนย์ เก้าลบเก้าถึงศูนย์เพราะนั้นแสดงว่าถ้า x เป็นลบสามเมื่อไหร่ปุ๊บ y จะมีค่าเป็นศูนย์จุด นั้นจุด x หนึ่ง y หนึ่งก็คือจุด
เร็วๆเข้าลูกปลาเดี๋ยวจะได้เอาขยะไปทิ้ง
ลบสาม ศูนย์
ทำงานไม่มีเวลา
นะ ตกลงความชัน m เท่ากับสี่รู้จุดรู้ความรู้ความชันรู้จุดและนี่ศูนย์นะรู้จุดรู้ความชันหา สมการเส้นสัมผัสได้ก็หาสมการเส้นตรงตามสมการนี้ที่ครูบอกแล้วไงเห็นไหม y ลบ y หนึ่งเท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่ง เราก็ใช้เลยนะเพราะนั้นสมการ เส้นสัมผัส สมการเส้นสัมผัส เส้นโค้งนะ y ลบ y หนึ่งเท่ากับ m คูณด้วย x ลบ x หนึ่ง เอ่อจุด x หนึ่งก็คือลบสามใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ x หนึ่งคือลบสาม y หนึ่งก็คือศูนย์ สมการตัวแปร x y ต้องค้างไว้ y ลบ y หนึ่ง y ลบศูนย์เท่ากับ m คือสี่ วงเล็บ x ลบด้วย เอ่อ x หนึ่งก็คือลบสามก็ลบด้วยลบสามแบบนี้นะ ก็เท่ากับสี่คูณด้วย x ลบลบลบสามเป็นบวกสาม y เท่ากับสี่คูณเข้าไป สี่ x ใช่ไหมสี่คูณสามได้เป็นสิบสอง กลับข้างให้ดีเพราะคำตอบจะได้ตรงเนาะ สี่ x บวก y บวก y ก็ข้ามฝั่งเป็นลบ y นะ บวกสิบสองฝั่งนี้ก็คือศูนย์เพราะฉะนั้นคำตอบ สี่ x ลบ y บวกสิบสองเท่ากับศูนย์เป็นคำตอบ ที่สอง คำตอบแรกคือสี่คำตอบที่สองก็คือตรงนี้เป็นสมการ นะ รูปภาพที่เขียนก็เขียนภาพพอสังเขป กราฟฟัมอะไรแบบนี้นะความชันเป็นเท่ากับสี่ความชันเป็นบวก m เป็นบวกเพราะนั้นกราฟจะต้องทาบทางนี้ใช่ไหม เบ้มาทางขวาไม่ใช่มาสัมผัสทางนี้นะต้องสัมผัสทางด้านนี้ อันนี้ครูเขียนรูปกราฟให้นักเรียนดูเพื่อจะได้เข้าใจแต่ในเวลานักเรียนทำเวลาทำจริงๆก็ใช้คำนวณไม่ต้องเขียนรูปกราฟก็ได้แต่นี่เพื่อความเข้าใจนี้ก็เลยเขียนรูปรูปกราฟรูปสมมุตินะ รูปกราฟพอสังเขปที่จะเขียนให้ได้ อ่ะนี่คือข้อที่ยี่สิบ ข้อที่ยี่สิบ ทำให้ดูแล้วนะข้ออื่นก็ทำไปในแนวคล้ายๆกัน เออเดี๋ยวทำให้ดูอีกสักข้อสองข้อนะ อ่ะ เอาข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะถ้ามีเวลาอาจจะทำให้สักสองสามข้อยี่สิบเอ็ดในหน้าที่แปดสิบหก แปดสิบหก จงหาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุดสอง สามและหาสมการเส้นตรงนะนี่หาอะไรสมการเส้นตรงผ่านจุดสอง สามขนานกับเส้นสัมผัสเส้นโค้งขนานกับเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y เท่า x กำลังสามที่จุดหนึ่ง หนึ่ง อ้าว นักเรียนสมการรูปนี้ควรจะพอจำได้ y เท่า x กำลังสามจะเป็นกราฟ นะเป็นรูปคล้ายๆอย่างเงี้ยเนาะนี่นี่นี่ ผ่านจุด ศูนย์กลางอันนี้กราฟรูปฟอร์มนี้คือ y เท่า x กำลังสาม นี่แกน x อันนี้แกน y จำไว้เลยนะ y สอง x กำลังสาม x กำลังสามอะไรกับ y แล้วกราฟแบบนี้ นะ เอ่อตรงที่พาตรงหาสมการเส้นตรงที่ผ่านจุดสอง สามสมมุติว่าจุดนี้เป็นจุดสอง สามนะวาดรูปให้นักเรียนเข้าใจ เส้นตรงที่ผ่านแล้วขนานกับสมการเส้นสัมผัสตรงนี้ สมการนี้ขนานกันอันนี้เส้นสัมผัสใช่ไหมสัมผัสที่จุดเท่าไหร่หนึ่ง หนึ่ง x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่งอ่า เส้นนี้เป็นเส้น สัมผัสนะ ส่วนเส้นตรง L นี้เป็นสมการเส้นตรงที่เราต้องการ L อ้าว มือทำก็ เราก็ต้องหาความเนื่องจากสมการเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันความชันต้องเข้ากันเธอต้องหาความชันณจุดสัมผัสก่อน จาก y เท่ากับ x กำลังสามเพราะนั้น f(x) เท่ากับ x กำลังสามหาอนุพันธ์ f pi x diff x กำลังสาม x กำลังสาม by dx เท่ากับสาม x กำลังสองใช่ไหม f pi x เท่ากับสาม x กำลังสอง เออ เส้นสัมผัสเส้นโค้งที่จุดหนึ่ง หนึ่งแสดงว่า x เท่ากับหนึ่งเนาะ เพราะนั้น f pi หนึ่งเท่ากับสามคูณหนึ่งกำลังสองเท่ากับสาม ตรงนี้ก็คือความชัน m ของเส้นสัมผัสเส้นนี้นั่นเอง m เท่ากับสามความชัน m เป็นสาม อืมแต่เนื่องจากเส้นตรงเส้นตรงที่ขนาน จะหาเส้นตรง L เส้น ตรง L ให้เส้นตรง L เนาะ ขนาน กับเส้น สัมผัสใช่ไหม เส้นตรง L ขนานกับเส้นสัมผัส เขียนวัดไปหน่อยเนาะเส้นเส้นตรง L ขนานเพื่อขนานกันเพราะฉะนั้นความชันต้องไม่เท่ากัน M ใช้ตัวเดียวกันใช่ไหมเพราะฉะนั้น เส้นตรง L เอ็ม แอล ตรงนี้ M ของเส้นตรง L เนี่ย เอ็ม แอล ก็จะต้องเท่ากับสามด้วย ต้องเท่ากัน จุด นะจุดรู้จุดแรกจุดสอง สามใช่ไหมจุด อ่าจุด x หนึ่ง y หนึ่ง x หนึ่ง y หนึ่ง ก็คือจุดสอง สามแสดงว่า x หนึ่งคือสอง y หนึ่งคือสามนั่นเอง รู้จุดรู้ความชัน เอ็ม แอล ครับเพราะนั้นจะได้เป็น y ลบ y หนึ่งหาสมการนะเท่ากับ m x ลบ x หนึ่งแต่ m ต้องเป็น เอ็ม แอล m ของเส้นนี้เนาะ m ตัวเดียวกันนั่นแหละพูดง่ายๆ m เท่ากับสามเหมือนกัน y ลบ y หนึ่ง y หนึ่งก็ y ลบสามเท่ากับ m คือสามเล็บ x ตัวแปร x y ลบ x หนึ่งก็คือลบด้วยสอง ได้แล้ว ทำสมการให้เรียบร้อยนะ ก็จะได้ว่า y ลบสาม สามคูณเข้าไป สาม x สาม สอง หก ย้ายข้างให้ดูสวยงาม x กับ y อยู่ฝั่งเดียวกัน สาม x บวก y เป็นลบ y ลบหกใช่ไหม ลบสามข้ามฝั่งเป็นบวกสามตกลงก็จะได้เป็น สาม x ลบ y ลบ สามเท่ากับศูนย์ ก็คำตอบก็จะมาตรงกับตรงนี้นะเหมือนกันใช่ไหม สาม สาม x ลบ y ลบสามเท่ากับศูนย์เป็นคำตอบ ตอบไม่มีที่เขียนแล้วก็ตอบตรงนี้เลย สาม x ลบ y ลบสามเท่ากับศูนย์โอเคก็ถูกต้อง นี่เป็นข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะข้อที่ยี่สิบเอ็ด อ้าว เดี๋ยวข้อที่ยี่สิบสาม ข้อที่ยี่สิบสามเนาะ วันนี้ ก็ช่วยกันทำหลายข้อหน่อยเพราะเห็นว่ามันแต่ละข้อมันก็ หลากหลายกันไป จงหาสมการเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นสัมผัสเส้นโค้งมันมีขนานกับตั้งฉาก y เท่า x กำลังสองบวก สอง x บวกห้าที่จุด x เท่ากับหนึ่ง แสดงว่าเส้นตรงนี้ตั้งฉากกับเส้นสัมผัสเส้นโค้งอสุสมการนี้ใช่ไหมเป็นสมการพาราโบลาทำให้ติดเป็นหนึ่ง x ทำให้ x กำลังสองเป็นหนึ่งแสดงว่าพาราโบลาหงายรูปนี้เป็นรูปสมมุตินะหงายฟอร์มนี้คือ y เท่ากับ x กำลังสอง บวก สอง x บวกด้วยห้า แล้วก็เส้นสัมผัส เส้นสัมผัสเส้นโค้งที่จุด x เท่ากับหนึ่งนะจุด x อันนี้เป็นหนึ่งนะ y เท่าไหร่ยังไม่รู้ เส้นสัมผัสปึ๊บสัมผัส นี่เส้นนี้เป็นเส้นสัมผัส ที่จุด x เท่ากับหนึ่งเนาะ เขาให้หาเส้นตรงที่ตั้งฉากเราจะหาเส้นตรงที่ตั้งฉาก ที่จุดนี้ลากเส้นตั้งฉากนะก็เป็นเส้นสีดำใช่ไหมให้เส้นตรง L ตั้งฉากในตรงนี้เก้าสิบองศานะมุมฉาก อืม ถ้านักเรียนดูรูปแล้วจะเข้าใจยิ่งขึ้น อ้าว ดู จาก y เท่ากับอันนี้ใช่ไหมก็ y คือ fx fx เท่ากับ x กำลังสอง บวกด้วย สอง x บวกด้วยห้าเนาะ f พายอนุพันธ์ f พาย x ดิฟเลยได้เป็น สอง x บวกด้วยสองเอง ที่จุด x เท่ากับหนึ่งความชันนะจุด x เท่ากับหนึ่งพัน x เท่ากับหนึ่ง f พายหนึ่งเอาหนึ่งไปแทนที่ x ก็คือสองคูณหนึ่ง บวกด้วยสองได้เป็นสี่ ความชันเป็นสี่แสดงว่าความชันเส้นเส้นผ่าเส้นนี้ m เท่ากับสี่กูเขียนรูปให้ดูจะได้ เข้าใจมากขึ้นเนาะให้มัน มันไม่เห็นเป็นภาพนะ แต่ตอนจริงๆนักเรียนทำไม่ต้องเขียนก็ได้แต่เขียนไว้ก็ดีแต่อยากเนี่ยตัวอย่างนี้ให้เรียนเขียนเขียนไว้ด้วยเขียนรูปไปด้วย ทีนี้ x เท่ากับหนึ่ง y เท่าไหร่ยังไม่รู้ใช่ไหมอ่าก็ต้องหาจุดรู้ความชันแต่จุดยังรู้ไม่ครบเพราะนั้น x เท่ากับหนึ่งก็หา y y จากสมการนี้ y เท่ากับ เอ่อ x กำลังสองบวกด้วย สอง x บวกด้วยห้าก็เท่ากับหนึ่งกำลังสองบวกสองคูณหนึ่งบวกด้วยห้า หนึ่งบวกสองบวกห้ามีค่าเท่ากับแปด แสดงว่าจุดถ้า x เป็นหนึ่ง y จะเป็นแปดใช่ไหมจุดก็คือหนึ่ง แปดก็คือจุด x หนึ่ง y หนึ่งนั่นเองตามที่ เราจะใช้ในสูตร x หนึ่ง x หนึ่งคือหนึ่งแล้วก็ y หนึ่งก็คือแปด อ้าว ต่อไป เนื่องจากเส้นตรงสองเส้นตั้งฉากกันผลคูณความชันต้องเป็นลบหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นผลคูณความชัน m L ของนี้เนาะ ให้ เส้นตรง L เนาะให้เส้นตรงให้เส้นตรง L เป็นเส้น เอ็ม แอล คูณ M เท่ากับลบหนึ่งเพราะฉะนั้น M L ก็เท่ากับลบหนึ่งหารด้วย M ลบหนึ่งส่วน M เท่าไหร่สี่ เพราะนั้นตรงนี้ความชันของตรงนี้ เอ็ม แอล ตรงนี้เนาะ เท่ากับลบหนึ่งส่วนสี่ จุดนี้เท่าไหร่แปดใช่ไหมนี่ตรงนี้แปด เราหาสมการเส้นตรง L นี้ได้แล้วเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอเขียนตรงนี้ต่อเนาะ เพราะฉะนั้น เอ่อสมกเอ่อเส้นเส้น เส้นสำเส้นตั้งฉาก เส้นตั้งฉาก L ให้เป็น L เนาะเส้นฉาก L เส้นตรง L เนี่ยเนาะ เส้นตั้งฉากเท่ากับ L เนี่ย เท่ากับ y ลบ y หนึ่งเท่ากับ m ก็คือ ml x ลบด้วย x หนึ่ง m คนละตัวกับตัวนี้นะต้องใช้ m ตรงนี้ ใช้ m ลบหนึ่งส่วนสี่ ml เนี่ยใช้ตัวนี้แล้ว
อ้าวถูบ้านนะแม่จะขยะไปทิ้ง
y ลบ y หนึ่ง เดี๋ยวฉันไปขี่มอไซค์ไปแป๊บเดียว y ลบ y หนึ่งก็คือ y ลบอะไรเนี่ยโอ้มองไม่เห็น y ลบ y หนึ่ง y ลบด้วยแปด ml ml คือลบเศษหนึ่งส่วนสี่ x ลบด้วย x หนึ่ง x หนึ่งก็คือหนึ่งใช่ไหม ก็ เอาสี่คูณตลอด แล้วแก้สมการออกมาได้นะสี่คูณตลอดก็เป็นสี่ ว สี่ y ลบ แปด สี่ สามสิบสอง สี่ตัดสี่ใช่ไหมตัดเอาสี่คูณตลอดนะก็ได้เป็นลบ หนึ่ง x ลบหนึ่งอ่าเอาสี่คูณไฟฝั่งนี้ สี่ y ลบสามสิบสองเท่ากับลบ x ลบลบเป็นบวกหนึ่ง เห็นไหมแก้สมการธรรมดาเอาสี่คูณไฟไปฝั่งนี้ ตกลง คำตอบของ x y อยู่ฝั่งเดียวกัน อ่า x มาฝั่งนี้ x บวก สี่ y ลบสามสิบสองเท่ากับศูนย์ ใช่ไหม ลบสามสิบสองเท่าเท่ากับหนึ่ง เท่ากับหนึ่งบวกหนึ่ง ย้าย x บวก สี่ y บวกหนึ่งเข้ามาลบหนึ่งก็เป็นลบสามสิบสามเท่ากับศูนย์ใช่ไหม ฝั่งนี้มีหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งตกลงคำตอบคือตรงนี้ นะ ตอบอืมแค่นี้เอง
อยู่บ้านค่ะเห็นไหมลุงพลแม่แม่เอาขยะไปทิ้ง
เดี๋ยวฉันไปทิ้งไงทิ้งไปมอเตอร์ไซค์แป๊บเดียว
ก็ไม่รู้เห็นนั่งทำไม่ยอมเดิน
โอ้ยมันจะจบอยู่แล้ว
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
แล้วจะไปรับลูกอีกอ่ะทุ่มหนึ่งแหละ
ฉันรับผิดชอบ
เออ